ท้ายที่สุดแล้วกลับมาสู่กฎที่เบสิกนะครับที่สุดก็คือกฎ 10% และไม่เปิดศึกหลายด้านนะครับ กฎ 10% ก็คือว่าเราจะเพิ่มระยะจาก 3 เดือนนะ หมอกเยอะเลย Zoom X eLink Pro ผ่านมาประมาณสัก 400-500 โลนะ ก็ยังดีอยู่นะ มีฝนตกนะฮะคืนแล้วก็ตอนเช้ามาก็หมอกหนาเลย หมอกลงนะจะมาคุยกันเรื่อง100 วัน 1000 โลนะครับกิจกรรมของ ทาง Ultra Park Run ใช่ไหมฮะตอนนี้ผมก็เข้าร่วมทีมกับเอกอัลต้านะครับคุณเอกนะฮะ อัลต้าพลังผักนะครับจริงๆเขาก็ไม่ได้ชวนหรอกนะ ผมอะ สมัครเข้าไปแล้วก็ เนียนๆเข้าไปในกลุ่มเขานะครับ <laughs> อันนี้ก็คือ ต้นเหตุต้นเรื่องก็คือว่า ผมอะเป็นคนที่วิ่ง100 วันนะ 1,000 โล เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะ คือซ้อมปกติเนี่ย ก็100 วันเนี่ย ก็ประมาณ 1,000 โลอยู่แล้วนะ คืออย่างล่าสุดอย่างเงี้ยนะ ตอนปีใหม่อ่ะ ก็ต้องนับตั้งแต่ปีใหม่นะวันที่1 มกรามาจนถึง ประมาณช่วงวันที่10 เมษายนนะครับ10 กว่าเมษาที่ผ่านมาช่วงสงกรานต์เนี่ย ก็คือ ผมก็ไล่ดูนะกลับไปดูว่า ผมวิ่งมากี่วัน ได้100 กว่าวัน107 วัน นะ ก็ครบ 1,000 โล ในช่วงต้นปี จนถึงเมื่อวานก่อนเมื่อวาน2 วันที่ผ่านมา ก็เลยว่า เห็นเขามีกิจกรรมเนี้ย ก็ อยากได้เสื้อ finisher นะ อยากจะมีเสื้อ finisher ที่แบบเขียนว่าเราผ่าน 1,000 โลอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นการร่วมกิจกรรมกับเพื่อนๆเนาะ ที่ไทยรันจัดนะครับ ก็เลยสมัครเข้าไป ค่าสมัครก็750นะครับ750เนี่ย ได้อะไรบ้างนะ ก็จะได้เสื้อทีมนะฮะ1 ตัว แล้วก็จะมีเสื้อ finisher นะครับอีก1 ตัวถ้าเราวิ่งจบ 1,000 โล นะครับตามเวลาที่กำหนดก็คือ100 วันใช่ไหมครับ ก็เลย นี่แหละ เป็นเหตุให้ จะมา พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับว่า จะมีแผนการวิ่งยังไงดีเพื่อที่จะให้วิ่งได้ 1,000 กิโลใน100 วันได้นะแผนการก็แสนง่ายเลยนะครับ แผนการแรกนะฮะที่จะแนะนำ ก็คือเหมือนอย่าง เหมือนอย่างที่เพื่อนๆรู้อยู่แล้วนะครับก็คือวิ่งวันละ10 โล นะ วิ่งวันละ10 โล จะไปคิดอะไรมันจึงยากมากมายใช่ไหม วันละ10 โล100 วันก็1,000 โลแล้ว เนี่ยครับ ถ้าคิดแบบ สบายๆสายอัลต้า ถือว่า ไม่ได้หนักอะไรมาก วันหนึ่ง10 โล ถ้าเป็นผมวิ่งเพจ6เพจ7ก็อาจจะใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆต่อวัน นะครับ คิดไปแล้วก็ประมาณสัก 10% นะ รวมเวลาเตรียมตัวแล้วก็เวลาเดินทางในชีวิตนะเช่น มี24 ชั่วโมงใช่ไหม มี24 ชั่วโมงก็ เอาไปวิ่งสัก2 ชั่วโมง นิดๆนะฮะ รวมเวลาวิ่งรวมเวลาเตรียมตัวรวมเวลาเดินทางทุกอย่าง แค่นี้นะ ก็สามารถที่จะจบ 1,000 โลได้นะผมว่า แบบไม่ยากอะไรมากหลวมๆนะ แต่ว่าแล้ว การทำแบบนั้นเนี่ย มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะนะ นอกจากว่าเราได้วิ่งทุกวัน แล้ว ตามความเป็นจริงแล้วนะเราสามารถวิ่งทุกวันแบบนั้นได้หรือเปล่า มันไม่ได้นะ มันมีวันที่เราไม่ว่างแน่ๆแหละ ติดธุระอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ต้องมาวิ่งชดเชยใช่ไหม สมมติวันนี้เราไม่ได้วิ่ง ติดหนี้10 โล เราก็ต้องไปวิ่งชดเชย ให้ครบในวันถัดไป ฮะอะไรอย่างเงี้ย เพราะนั้น ดูแล้วนะดูแล้วกับการออกกำลังกายเฉลี่ยวันละ ชั่วโมง2 ชั่วโมงรวม warm up รวม cool down เนี่ย ถามว่ามันมากไปไหมก่อน ถ้าเป็นคนทั่วๆไปนะคนธรรมดาธรรมดาอย่าง ที่ไม่ค่อยออกกำลังกาย ก็จะรู้สึกว่ามันมากไปมากเลยนะฮะ กับการที่จะต้องวิ่ง1,000 โล ใน100 วันเนาะ โอเคเราไม่พูดถึงคนกลุ่มนั้นนะ <laughs> ทีนี้นะฮะก็จะเป็น กลุ่มที่มี motivation นะครับ แล้วก็ แต่ว่าร่างกายไม่พร้อม อันนี้ก็จะอันตรายหน่อยหนึ่งเพราะว่าการวิ่ง 1,000 โล มันอาจจะมากเกินไป สำหรับเขานะ ก็เลยจะต้อง มีแผนที่รัดกุมหน่อย นะครับ ส่วนคนที่มี motivation แต่ร่างกายไม่แข็งแรงอันเนี้ย ไม่ค่อยน่าห่วงเพราะว่า เขาอ่ะก็จะค่อยๆเก็บระยะไปเรื่อยๆนะ ก็ ร่างกายไม่ได้แข็งแรงมาก take time เอา ก็ใช้เวลาเข้ามาช่วยเพราะว่าใจมีนี่ ใจมาอยู่นะใจอยากวิ่ง ก็วิ่งไป วิ่งไป ใช่ไหมวันนี้ก็2 ชั่วโมง วันถัดไปก็วิ่ง3 ชั่วโมงไม่ว่างก็ วิ่งเช้าเย็นเช้าครึ่งชั่วโมงเย็นครึ่งชั่วโมง อันนี้ก็คือคนที่มีใจ ส่วนคนที่ มี motivation แล้วก็ร่างกายแข็งแรงดีด้วยนะครับก็อย่างเช่นผมเป็นต้น อย่างเงี้ยก็คือ สามารถปรับแต่งได้เยอะ ว่าเราจะวิ่งแบบไหนบ้างนะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังในการวิ่งแบบผมนะ <laughs> แผนการก็คือว่า 1,000 กิโลนะครับผมจะวิ่ง ให้จบพอดี 1,000 นะไม่เกินไปมากนะครับ ตามกฎก็คือว่ากฎ 10% นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องวิ่ง เพิ่มระยะนะ ในแต่ละช่วง ไม่เกิน 10% โอเค เราแบ่งการวิ่ง 1,000 โลเป็น3ระยะ3ช่วง 3 ช่วงนะ โอเคช่วงแรก300กิโลก่อน นะครับ อาจจะตีว่า1เดือน300กิโล ใช่ไหม เดือนที่2นะครับ330กิโล เพิ่ม 10% ไง เดือนที่3 370กิโล นะฮะกิโลเมตรนะครับก็เป็น 1,000 พอดี ใช่ไหม นี่คือเรื่องระยะทางนะครับ ทีนี้300กิโล ต่อเดือนนะฮะ ถึง370กิโลต่อเดือนเนี่ยมันก็จะ มีวันพักด้วย ของผมนะ พัก1วัน แสดงว่ามีวิ่งอยู่ ในแต่ละเดือนเนี่ยจะมีวิ่งอยู่ราวๆ27 26 27วันนะครับไม่เกินเนี้ย ตีไว้ว่า25วัน ก็ได้นะครับ แสดงว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ย วิ่งประมาณ12โล12โลรวมทุกอย่าง <coughs> ใน12โลในแต่ละวันที่วิ่งนะฮะอันนี้ตัดวันพักออกไปแล้วนะ มี warm up แล้วก็ cool down ประมาณ3โล แปลว่าวิ่งจริงๆอ่ะ มันประมาณ10โลนะฮะ ผมก็เหมือนเดิมก็ยังมีซ้อม tempo ยังมี interval นะครับแล้วก็ยังมี long run เหมือนเดิม มี tempo หลาย tempo ด้วยมีวิ่งเร็ว race pace 5K 10K นะฮะมี half marathon tempo แล้วก็มาราธอน เพราะว่า ช่วงที่ผมฝึก ก่อนหน้าเนี้ย ที่ไปบุรีรัมย์แล้วก็ไปงานมุกมา ก็มีงานแข่งนะ ถึงแม้ว่าจะเก็บระยะเยอะเป็นพันๆโลก็มีงานแข่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือยังซ้อมความเร็วอยู่ ยังซ้อมวิ่งเร็วอยู่นะฮะ คีย์ของมันก็คือว่า เราจะวิ่ง เร็วไปด้วยแล้วก็เก็บระยะไปด้วยยังไงนะครับ <laughs> เพื่อให้มันครบ เพราะว่าตอนเย็นน่ะ จะต้องไปซ้อมตัวหลัก ก็คือไปซ้อมการวิ่งปกติ มีวิ่งเร็ว เยอะด้วย นะครับ คือมันไม่เหมือนคนอื่น เราไม่ใช่สายอัลตร้าเราเป็นสายทำความเร็วอยู่ส่วนหนึ่ง ใช่ไหมเราจะมาวิ่งช้าๆอย่างเดียว มันไม่ได้ <laughs> เราก็ยังต้องยังผลเกี่ยวกับเรื่องของ performance บางอย่างอยู่นะครับ โอเค ผมถึงต้องมีการเพิ่มวิ่งเช้าเข้ามาด้วยนะฮะเพื่อเป็นส่วนเติมเต็ม ถ้าเกิดว่าคิดว่าตอนเย็นเนี่ย ไม่ถึง12โลในแต่ละวัน ไม่ถึง 12-13 โลในแต่ละวันนะ ตอนเช้าก็ต้องเติมให้เต็มไปก่อน อย่างเช่นวันเนี้ย ผมก็ออกมาวิ่ง ตุนๆไว้ประมาณสัก4กิโลก่อน นะครับ 4-5 โลไม่ต้องเยอะ วิ่งเพสสบายๆ อากาศดีๆนะครับ มันก็แล้วแต่สูตรนะแล้วแต่คนแล้วก็แล้วแต่พื้นที่ แล้วแต่ว่าเรา จะมี ที่ทางให้วิ่ง หรือเปล่านะครับ ก็ว่ากันไป ส่วนผมก็ ชิวๆ ไม่มีใครเลย เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะวิ่งเสร็จก็ ไป กินกาแฟ
เช้าๆก็กินกาแฟดำกันก่อน ยังไม่กินข้าวนะครับ จะกินข้าวตอน เที่ยงนะครับประมาณ เพราะว่าทำ IF จริงๆการทำ IF ของผม ก็คือทำเพื่อสุขภาพนะ คือจริงๆชอบทำ IF ไม่ได้แบบ ทำเพื่อที่จะ ลดไขมันหรือลดน้ำหนักอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือส่วนหนึ่งเลยลึกๆก็คือว่าทำแล้วรู้สึกว่ามันร่างกายมันดีมันสุขภาพดีที่มีช่วงที่อด นะครับอดบ้างเป็นช่วงยาวๆนะครับ ให้ร่างกายเขา ไม่มีอาหารเข้าไปรบกวนนะครับทำให้ท้องมันสบายดี ส่วนหนึ่งก็คือเป็นคนที่ชอบ ทานพวกผักอาหารประเภทถั่วหรือว่าพวกผักนะครับ เพราะว่าเราเป็นนักวิ่งสายมังเนาะมังสวิรัติแต่ก็ไม่ถึงกับ 100% แบบร้อยเป๊ะๆแบบเคร่งนะครับ ก็มีกินเนื้อสัตว์บ้าง นะโดนบ้างอะไรเงี้ยไข่บ้างนานๆทีถ้ามันไม่มี จริงๆนะครับมันทางเลือกน้อยเนาะบางทีเราอยู่ในประเทศไทยไปหลายๆที่มันไม่ค่อยมี อาหารเจหรือว่าอาหารมังแต่ถ้าร้านเจเนี่ยก็คือไปเกือบทุกวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็เลยได้ทำอาหารกินเองนะครับ ในช่วงนี้ ก็กินด้วยกัน2คนคุณเนก็คือเขาก็กินด้วยนะครับ เรื่องอาหารเจอาหารมังตรงนี้ ก็คือเราก็เลยเรียกว่าเป็น plant based เนาะ plant based นะครับ plant based ก็คือเป็นอาหารที่เป็นพืชเป็นหลักโอเคผลไม้นมถั่วนะครับ นมวัวก็ไม่ค่อยกินนะครับแต่ชีสก็อาจจะมีกินบ้างนานๆที
2 โลพอดี วิ่งมาถึงหมู่บ้าน บ้านโนนโพ ก็เดี๋ยววิ่งกลับ ก็จะจบละ <laughs> ชิวๆง่ายๆนะ คือ การที่เราอยู่กับการวิ่งนะให้ได้นานๆขึ้น ในแต่ละวันเนี่ย มันก็เป็นผลดีนะครับต่อ ระบบการวิ่งทั้งหมดนะทั้งเรื่องของฟอร์มเรื่องของการจัดการพลังงาน เรื่องของ ความแข็งแรงทางกล้ามเนื้อที่ใช้ในการวิ่งนะครับ มันก็ส่งเสริมประกอบกันไปนะ ถามว่า มันเยอะไปไหม สำหรับการวิ่ง ที่ 1,000 กิโลเมตรนะครับต่อ 3 เดือนเนาะโดยประมาณ ก็คือ100 วัน 1,000 โลแล้วก็ ตีเป็นเดือนๆไปแล้วอย่างที่บอกก็คือประมาณสัก300ถึง370มันเยอะไปไหมนะครับ ไม่นะสำหรับผม ผมรู้สึกว่า <laughs> ปกตินะควรที่จะเป็นแบบนี้ ต่างประเทศเนี่ยผมว่าเขาเก็บระยะมากมากกว่านี้นะ คือ มันไม่ได้หมายความว่า จะต้องเก็บระยะเท่านั้นเท่านี้แต่ว่า มันมีเพื่อนๆหลายๆคนอะ ที่ถามผมมาแล้วก็คือเขาอยากวิ่งเก่งเนาะ คนเขาอยากวิ่งเก่งผมก็ไม่ได้วิ่งเก่งอะไรมากนะ แต่เขาอยากวิ่งเก่งเขาก็เลยถาม ประมาณว่า อย่างน้อยวิ่งได้เท่าผม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมก็บอกว่า จริงๆเราเริ่มต้นจากการที่ อยู่กับการวิ่งให้ได้ก่อนนะ อยู่กับการวิ่งแบบเนี้ยให้ได้นานๆแบบว่า ไม่รู้สึกอึดอัด ไม่รู้สึกเหนื่อยอะไรมาก แล้วก็รักที่จะออกมาวิ่ง ออกกำลังกาย พาตัวเองไปข้างหน้าเหมือนการเดินทาง อย่างผมอย่างเงี้ยตอนเช้าผมยังไม่กินอะไรเลยนะ ผมก็ IF นั่นเนี่ย empty อยู่ นะกินน้ำมาแค่แก้วเดียว แล้วก็ออกมาวิ่งนะครับ ถ้าวิ่งสั้นๆแบบประมาณ ครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ได้เอาน้ำมา เพราะว่าเดี๋ยวก็จบแหละ แต่ถ้าเป็น10 โลก็คือจะพกน้ำมาด้วยนะครับ อันนี้ก็คือ ความที่เราชอบวิ่ง ชอบที่จะออกมาวิ่งเป็นทุนเดิมก่อน นะ ถ้าเราทำแล้วมันรู้สึกอึดอัดเราแค่อยากจะพิชิตตัวเลข หรือว่าอยากจะ ทำได้อย่างคนอื่น หรือว่าหงุดหงิดตัวเองที่แบบ ทำไมวิ่งไกลไม่ได้สักที ทำไมวิ่งเร็วไม่ได้สักที แล้วก็แบบไปตะบี้ตะบัน ร่างกาย เปิดศึกหลายด้านสร้างความเครียดหลายทาง อันนั้นเจ็บแน่นอนนะครับ ร่างกายมีกลไกของเขาอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยกฎ 10% ที่จะเอามาใช้ในการวิ่ง 1,000 โล มันก็ยังจะต้องมีอยู่นะครับก็คือค่อยๆเพิ่มระยะไป300นะ330แล้วก็ 370 ก็จะครบ 1,000 โลนะครับ
Ultra Park Run 100 วัน 1000K ซึ่งก็ยังเปิดรับสมัครอยู่จนถึงวันที่ 25 เมษายนนะครับ ก็ค่าสมัคร 750 บาท จะได้เสื้อ 1 ตัว แล้วก็ถ้าวิ่งครบ 1,000 กิโลเมตรนะครับ ส่งผลไปเรื่อยๆเนี่ยเป็น virtual run นะครับ วิ่งที่ไหนก็ได้ วิ่งรอบบ้าน วิ่งลู่ วิ่งไฟฟ้า วิ่งสนามกีฬา วิ่งในสวน วิ่งอะไรก็ได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะส่งผลเข้าไปสะสมไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราจะต้องอยู่ในทีม สังกัดทีมนะครับ ผมอยู่สังกัดทีมอัลต้าพลังผักทีม B นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็กำลัง ขับเคี่ยวกันกับทีม A อยู่นะครับ คู่แข่งคนสำคัญนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่อยากจะลงทีมก็ได้นะครับ มันก็มีแบบไม่สังกัดทีมเหมือนกันนะครับ ก็เก็บระยะกันไป หรือไม่อยากจะไม่ได้อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ แต่ว่าอยากจะเก็บระยะไปด้วยกันสนุกไปด้วยกัน ก็มีตัวของ Nike Run Club ที่ผมเปิดเป็น 1,000 กิโลเอาไว้นะครับ ในระยะเวลา 100 วันเหมือนกัน ก็มาร่วมเก็บระยะไปด้วยกันเพื่อส่งเสริมสร้างเสริมสุขภาพที่ดีนะครับ แต่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังตอนที่วิ่งนะครับ ก็คือว่าการที่เราจะวิ่งให้มันได้ 1,000 กิโลในระยะเวลา 100 วันเนี่ย โดยที่แบบ อาจจะตะบี้ตะบันวิ่งรีบวิ่ง หรือว่าแบบวิ่งโดยที่ไม่มีแผนมากเกินไป มันก็อาจจะทำให้บาดเจ็บได้นะครับ การวิ่งช้าก็ทำให้บาดเจ็บได้นะครับ เดือนแรกก็คือ 300 เดือนที่ 2 330 เดือนที่ 3 370 นะครับสำหรับผมนะ ก็คือค่อยๆเพิ่มไปทีละ 10% ตามกฎตัวนี้นะครับ แล้วก็อย่าเปิดศึกหลายด้านนะครับ เรื่องความเร็ว ก็คือวิ่งให้มีความเร็วหลากหลายสำหรับผม ก็คือการฝึกซ้อมเพื่อเป้าหมายมาราธอน half marathon นะครับเป็นหลักเนาะเพราะว่าผมเป็นคนที่จริงๆแล้วระยะที่ผมชอบวิ่งจริงๆก็คือระยะ half marathon นะครับเป็นระยะที่วิ่งได้บ่อยๆวิ่งได้ทุกสัปดาห์นะครับ ระยะที่เป็นระยะเป้าหมายในการแข่งขันจะเป็นระยะมาราธอนนะครับในระยะยาว ในระยะยาวก็คือว่าหลายปีครับเพื่อที่จะมีเป้าหมายระดับที่ไปวิ่งต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปวิ่งในประเทศให้ติดรางวัลนะครับไปวิ่งต่างประเทศตามที่ต่างๆได้โดยที่เราแบบไม่เหนื่อยล้ามากเกินไปเพราะว่าการไปต่างประเทศเนี่ยมันก็จะต้องแข็งแรงประมาณหนึ่งนะครับก็คือผมชอบเที่ยวไปวิ่งตามที่ต่างๆในโลกนะครับรวมไปถึงงานอย่างบอสตันมาราธอนหรืองาน major อะไรต่างๆก็คืออยากไปร่วมนะครับการเก็บระยะ ในระดับ 1,000 กิโลเมตรที่เราคุยกันมาทั้งหมดในวันนี้นะครับก็ เป็นกำลังใจให้นะครับเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะที่ลงกิจกรรมนี้นะครับก็อยากจะให้เป็น finisher ทุกๆคนนะครับเป้าหมาย ของเราอาจจะไม่ได้ถึงกับแบบว่ารวมทีมกันเพื่อที่จะ แข่งขันนั้นมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแข่งขันเก็บระยะเขาก็มีกติกาของเขาอยู่นะครับกติกาก็คือว่าเขาจะเอา50คนแรกเนี่ย ของแต่ละทีมนะครับแล้วก็เอาระยะมารวมกันใน50คนแรกใช่ไหมครับแต่ว่าในแต่ละทีมอย่างเช่นทีมอัลต้าพลังผัก A กับ B เงี้ยก็คือมี100กว่าคนนะครับนั่นแสดงว่าระยะของทุกๆคนมันไม่ได้ไปรวมในการแข่งขันซึ่งมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากนะครับตรงการแข่งขันตรงนั้นนะในส่วนในมุมมองของผมก็คือผมคิดว่าผมอยากให้ ในทีมนะครับในทีมอัลต้าพลังผักทีม A แล้วก็ทีม B ทุกๆคนนะครับได้ วิ่งจบที่ 1,000 กิโลเมตรตามที่ตั้งใจเอาไว้ตอนที่ลงสมัครนะครับทุกๆคนแหละที่ลงสมัครในงานนี้ก็อยากจะจบเป็น finisher นะครับก็เหมือนการวิ่ง ultra แหละมั้งที่ทุกคนเข้าร่วม100กิโล60กิโลเมตรหรือว่า100ไมล์หรือ300กิโลเมตรหรืออะไรก็ตามที่เป็นระยะ ultra คือทุกคนก็คืออยากจบใช่ไหมครับผมเองก็ไม่เคยวิ่ง ultra นะและมีแผนที่จะวิ่ง ultra ในปีหน้านะครับก็ คิดว่าจะลงงาน ultra ในปีหน้านะครับปีหน้าไปถึงปี 2565 นะครับปีนี้ก็เลยเริ่มที่จะทำความเข้าใจนะครับเริ่มหาเพื่อนเอาไว้นะฮะ ก็เนียนๆเข้ากลุ่มกับคุณเอกไปนะฮะ <laughs> เอาเท้าพลังผักนะหาเพื่อนก่อนนะครับเผื่อว่าเราไปเที่ยวเชียงใหม่เราชอบไปเชียงใหม่เราอยากไปเชียงใหม่ใช่ไหมเราก็ มีเพื่อน หาเพื่อนไว้ก่อนนะเผื่อว่าเราไปก็จะได้แบบมีเพื่อนชวนไปวิ่งตามที่ต่างๆนะครับฝากชวนด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไปเชียงใหม่นะครับผมแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับในกลุ่มครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคลิปวันนี้ <laughs> ก็เป็นบล็อกนะครับเกือบวิ่งวิ่งคุยคุยนั่งคุยกันเพลินๆบ้างนะครับผมอาจจะ ไม่ค่อยมีเนื้อหาสาระอะไรมากนะครับแต่ก็ ว่าขอบคุณที่รับชมมา โดยตลอดนะครับ และ เร็วๆนี้ก็จะมีคลิป ใหม่ๆมาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการฝึกซ้อม มาราธอนที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างในช่วงนี้นะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆก็อาจจะทำให้งานต่างๆเลื่อนนะครับเพราะฉะนั้นตารางเราก็ต้องปรับด้วยตามไปด้วยนะครับอาจจะกลับมาฝึกซ้อม base training ที่ มากขึ้นมาซ้อม endurance มากขึ้นนะครับก็ตรงกันกับโปรแกรมตอนนี้ก็คือ100 วัน 1000K ของUltra Park Run Thailand นะครับสสแล้วก็ พี่ๆน้องๆทุกๆคนเลยทุกๆกลุ่มเลยนะครับก็สู้ๆครับผมหวังว่าจะสนุกกันนะครับแล้วก็แล้วพบกันก็ทักทายกันใน โซเชียลกันคุยกัน <laughs> บัฟกันอะไร <laughs> เยอะมากๆเลยนะครับก็สนุกดีนะครับผม ขอบคุณมากครับผมวันนี้สวัสดีครับ